สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ชาว YouTube ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาติดตามกันที่ไร่มันนะครับ ช่วงนี้กำลังประสบภัยแล้งนะครับ มาดูสภาพตอนที่มันแล้งนะครับ ดินก็จะแห้งลักษณะแบบนี้นะครับ ก็อย่างว่านะครับ ระบบเทวดาก็ต้องทำใจนะครับ ปีไหนฝนดีก็ดีไปนะครับ ถ้าปีไหนฝนไม่ดีก็ต้องทำใจนะครับ เป็นเกษตรกรต้องอดทนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนดูโดยรอบนะครับ ดูสภาพมันตอนแล้งนะครับ ดินก็จะแห้งลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แปลงนี้ก็จะครบอายุ 4 เดือนแล้วครับ ใครที่ได้เข้ามาดูคลิปตอนแรกๆนะครับ ที่ผมถ่ายดูนะครับ ที่ผมนำเรียนว่าตอนที่ปลูกนะติดแล้งนะครับ ต้นจะไม่โตนะครับ มันสำปะหลังแปลงนี้จะเป็นพันธุ์ระยอง 89 นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูตอนที่มันติดแล้งนะครับ ว่าสภาพมันเป็นยังไงนะครับ วันนี้ฝนทำท่าจะตกนะครับ ไม่รู้ว่าจะตกจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ ก็อย่างที่นำเรียนนะครับ ระบบเทวดาก็ต้องทำใจนะครับ ถ้าปีไหนฝนดีก็ดีไปนะครับ ถ้าปีไหนฝนแล้งก็ต้องทำใจยอมรับสภาพนะครับ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ถ้ามีคำแนะนำอะไรดีๆนะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้ติดตามคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ก็จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ